สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่ 79 ให้ข้าเอง ฟังจากคำบอกเล่าเสินกวนก็เดาออกว่าที่เจ้านิกายกับต้าเสินกวนตัดสินใจจัดการไปตามนี้คงได้ปรึกษาหารือกับคนผู้นั้นแล้ว จึงไม่ถามอะไรอีกหยิบเอาม้วนบันทึกออกมาพลิกเปิดถึงหน้าหนึ่ง รายงานว่า คนในศาลามืดใกล้จะเต็มแล้วศาลามืดคือสถานที่ที่ใช้คุมขังนักโทษ สร้างอยู่ใต้ดินตรงเชิงเขาด้านหลังจบจนบัดนี้ไม่ทราบว่ามียอดฝีมือพรรคมาร หรือสานุศิษย์ที่ฝ่าฝืนกฎนิกายมากน้อยเพียงใดถูกจองจำไว้ที่นี่สุดท้ายพวกมันไม่ใช่ถูกลงทัณฑ์จนตายแต่กลับเป็นถูกคุมขังจนตาย ต้าเสินกวนหน่วยพิพากษานั่งเท้าคางนิ่งไม่ทราบว่ากำลังเหม่อลอยคิดถึงอะไร พอได้ยินรายงานจึงค่อยเคาะนิ้วเบาๆสั่งการว่า จัดการไปตามที่เคย วิธีการที่หน่วยพิพากษาใช้แก้ปัญหาคนในศาลามืดเต็มนั้นง่ายดายไม่ซับซ้อน คือเรื่องออกมาฆ่าทิ้งจำนวนหนึ่งหลังจากเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ก็เอาไปผสมน้ำใช้รดต้นท้อที่ขึ้นเต็มภูเขา เสินกวนใต้บังคับบัญชารับคำด้วยสีหน้าปกติเห็นได้ชัดว่าไม่รู้สึกลำบากใจเลยแม้แต่น้อย ต้าเสินกวนพาหลับตาลงถามเสียงเบาๆว่า ต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่างตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เสินกวนใต้บังคับบัญชาพอได้ยินคำว่าต้าเสินกวนหน่วยแสงสว่าง ร่างก็แข็งทื่อก้มหน้าตอบว่า ท่านผู้เฒ่าก็เหมือนเดิมทุกวันจะต้องท่องคัมภีร์ดูไปก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ต้าเสินกวนยังคงหลับตาครุ่นคิดพร้อมกับเคาะนิ้วที่เท้าแขนเบาๆผ่านไปเนิ่นนานจึงลืมตาออกคำสั่งว่า ให้เราสานุศิษย์ทั่วทั้งปฐพีรู้ว่าหนิงเชวียศิษย์คนที่13ของสถานศึกษาได้มีชื่อปรากฏอยู่ในคัมภีร์เล่มตะวันแล้ว เสินกวนมองไปหน้าเหี่ยวโยนเพราะความฉลาดของอีกฝ่ายเงียบไปสักครู่ก่อนถามอย่างระมัดระวัง เรียนถามเจ้าบัลลังก์ปล่อยข่าวนี้ออกไปไม่ทราบว่ามีเจตนาใด ต้าเสินกวนหน่วยพิพากษาไม่ได้ตอบคำถามมันกลับกล่าวต่อว่า อีกเรื่องหนึ่งให้ทุกคนรู้ให้หมดว่าคนที่ฆ่าหลงจีนอู้สือจากแคว้นเย่หลุนกับมือกระบี่จากแคว้นหนานจีนที่ศาลาชุนเฟิง นอกจากเฉาเสี่ยวสู้แล้วหนิงเชวียก็มีส่วนด้วย เสินกวนเริ่มเดาออกถึงจุดประสงค์กระซิบถามว่า
ต่อให้ศาลากระบี่กับกูกูแห่งแคว้นเย่หลุนท่านนั้นบันดาลโทสะแต่หนิงเชวียเป็นศิษย์ของจอมป่าทั้งยังอยู่ในอาณาเขตของต้าถัง ใครจะกล้าบุกไปล้างแค้น
ต่อให้มันออกจากต้าถังคิดหรือว่าชุยนีมาตี้กับศาลากระบี่จะกล้าไปทำอะไรมันหลังเหตุการณ์ที่ศาลาชุนเฟิงทั้งแคว้นเย่หลุน กับสารากระบี่แม้แต่คำพูดเดียวก็ไม่กล้าแอออกมาเป็นเพราะพวกมันรู้ดีว่าได้เข้าไปก้าวก่ายความขัดแย้งทางการเมืองของต้าถังเขาแล้วกลัวว่าจะถูกจักรพรรดิต้าถังทรงกริ้ว พาให้เดือดร้อนไปด้วยแล้วอย่างนี้มีหรือจะกล้าล้างแค้นแต่ความอาฆาตแค้นนั้น มักกระตุ้นให้ผู้คนขาดความยับยั้งชั่งใจฆ่าไม่ได้ แต่ขอหยามให้อีกฝ่ายได้รับความประโยชน์อย่างดี เซินกวนไม่เข้าใจต่อให้แคว้นเย่หลุนกับสารากระบี่มีโอกาสหยามหนิงเฉวยให้ได้รับความอับอายแล้วจะมีความหมายอะไร ต้าเซินกวนโดยพิพากษาหลับตาลงอีกครั้งเป็นสัญญาณว่าต้องการพักผ่อนแล้ว เมืองฉางอานซอย47หลังร้านเหล่าปีจ่ายรุ่งเช้าสั่งหิ้วถังน้ำจะไปรดต้นไม้ก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังว่า หมายเหตุกูกูหมายถึงป้าหรืออาหญิงและใช้เป็นคำเรียกภิกษุณีหรือนักพรตหญิงได้ด้วยผู้แปล ไอ้ข้าเอง ผ่านไปนานแสนนานยันที่วาดหลายเส้นไว้ยุ่งเหยิงแผ่นหนึ่ง ก็ถูกซัดออกจากหน้าต่างร่อนตกลงบนอ่างดินอยู่นานจึงค่อยๆเปลี่ยนเป็นน้ำแล้วซึมลงดินอย่างเชื่องช้าสุดขีด พบข้ามสังๆนั่งยองๆอยู่หน้าเตาเตรียมก่อไฟหุงข้าว ก็มีเสียงดังมาจากด้านหลังว่า ไอ้ข้าเองสังๆต้องนั่งเท้าคางรออยู่นาน ยันสีเหลืองแผ่นหนึ่งจึงค่อยถูกมือข้างหนึ่งยัดใส่เตา พริบตาก็เปลี่ยนเปลวไฟอ่อนๆลุกไหม้ฟืนในเตาอย่างลำบากเต็มกลืน ต้องให้สังๆช่วยเป่าจนแก้มป่องจึงจะติดไฟได้ ดึกสงัดสังๆนั่งคุกเข่าอยู่ข้างเตียงเตรียมเช็ดเสื่อไม้ไผ่ให้เย็น ก็มีเสียงดังมาจากข้างหลังว่า ไอ้ข้าเอง ผ่านไปนานจนเกือบลืมยันแผ่นหนึ่งก็ถูกขยำเป็นก้อนกลมโยนใส่อ่างน้ำพอเปียกน้ำจนชุ่มก็ค่อยแผ่ออกสั่งๆรอจนแทบสับประงก น้ำในอ่างจึงเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งบางๆชั้นหนึ่ง สั่งๆนวกเปลือกตาหยิบผ้าในอ่างบิด เม้มปากแน่นขณะเริ่มเช็ดเสื่อเช็ดเสร็จก็เดินไปที่หน้าต่างจะสาดน้ำทิ้ง ในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงเดิมดังขึ้นว่า ไอ้ข้าเองคราวนี้สั่งๆปาผ้าทิ้งลงในอ่าง ยกมือเท้าเสเอวหันไปถลึงตาใส่คนที่ยืนอยู่ข้างโต๊ะหนังสือ กล่าวเสียงหงุดหงิดว่า นายน้อยรู้หรือไม่ว่ากว่ายันของท่านจะออกฤทธิ์ในแต่ละครั้งข้าต้องรอนานเท่าใดรู้หรือไม่ว่า เวลานานขนาดนั้นข้าสามารถรดน้ำต้นไม้เสร็จก่อไฟหุงข้าวเสร็จเช็ดเสื่อเสร็จ จากนั้นยังสามารถพักผ่อนตอนอยู่เมืองเว่ยท่านเคยสอนข้าว่า ถ่วงเวลาผู้ใดเท่ากับฆ่าคนผู้นั้นหรือตอนนี้ท่านกำลังคิดจะฆ่าข้า ได้ยินสาวใช้ตัวน้อยต่อว่าเป็นชุด มือที่ถือพู่กันของหนิงเชวียก็ชะงัก แววกระตือรือร้นบนใบหน้า เปลี่ยนเป็นขัดเขินกล่าวอึกอักว่า ข้าเพิ่งจะเขียนยันต์ได้ก็ดีใจอยากจะฝึกให้มากสักน้อย เจ้ายายต้องโมโหโทโสเอาจริงเอาจังถึงเพียงนี้ นับตั้งแต่เข้าใจมรรคาแห่งยันต์หนิงเชวียก็จมดิ่ง อยู่ในโลกแห่งความลี้ลับมหัศจรรย์ ช่วงเวลาที่อยู่บ้านมันเอาแต่ฝึกเขียนยันต์เดือดร้อนถึงสั่งๆที่ถูกมันรบกวน การทำงานบ้านจนรู้สึกหงุดหงิดเป็นกำลัง สถานการณ์เช่นนี้ยังลุกลามไปถึงบนเขาหลังสถานศึกษาอีกด้วย บรรดาศิษย์พี่ตอนนี้นอกจากต้องคอยระวังดาบกระบี่ธนู และเข็มที่บินสเปะสปะไปทั่วแล้วยังต้องระวังว่าจู่ๆจะมีน้ำสาดซัดใส่หน้าหรือไม่ ทางเดินข้างหน้ามีคันดินโผล่ขึ้นมาให้เดินสะดุดหรือไม่ ที่ร้ายไปกว่านั้นคือยานที่สามารถเปลี่ยนเป็นเปลวไฟได้ จนระยะนี้บนเขาจึงมีแต่เสียงตะโกน ระวังไฟระวังดาบ ระวังศิษย์น้องเล็กกันให้วุ่น ถึงกับต้องออกกฎใหม่มาว่าหากศิษย์น้องเล็กต้องการเขียนยันต์จะต้องไปเขียนที่โรงตีเหล็กของศิษย์พี่หกเพราะถึงอย่างไรที่นั่นก็ก่อไฟไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วหนิงเชวียรู้สึกว่าบรรดาศิษย์พี่ของมันชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ใบหน้าถูกน้ำสะอาดซัดใสเปียกปอนไปบ้าง ชุดสถานศึกษาถูกไฟไหม้เป็นรูไปบ้าง นับเป็นเรื่องใหญ่โตอันใด อย่างน้อยทุกคนก็เป็นผู้ฝึกฌานระดับด่านสู่พิสดารกันหมดแล้ว ยังต้องกลัวเรื่องเล็กกระจิตริดพวกนี้ด้วย แต่ในเมื่อไปทำให้คนส่วนใหญ่มีอารมณ์ มันจึงได้แต่ต้องขลุก อยู่ในเรือนของศิษย์พี่หก ฝึกเขียนยันต์อย่างขมักเขม้นโดยมีเสียงถอนใจของศิษย์พี่หก กับเสียงตะโกนด่าอย่างเดือดดาลของศิษย์พี่สี่เป็นเพื่อน ตอนนี้มันคล้ายกับเด็กน้อยที่เพิ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเอาแต่เล่นราวกับไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย ขณะที่เวลาผ่านไปยันที่มันควบคุมได้ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น ความเข้าใจในมรรคาแห่งยันยิ่งนานยิ่งลึกซึ้งขึ้น มันไม่รู้ว่าหลังจากจรดพู่กันเรียกน้ำออกมาได้เป็นหยดแรก ชื่อของมันก็ได้ปรากฏอยู่บนคัมภีร์สวรรค์เล่มแรกของสถานที่ที่เป็นปริศนาแล้ว และยิ่งไม่รู้ว่าต้าเสินกวนหน่วยพิพากษาผู้ทรงอำนาจแห่งอาสมเทพ ได้ตัดสินใจนำชื่อมันประกาศต่อเหล่าสานุศิษย์ทั่วแผ่นดินด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครรู้ แต่อันที่จริงเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็น เพราะอย่างน้อยตอนนี้ภายในเมืองฉางอัน ชื่อของหนิงเฉวียมีผู้ใดบ้างที่ไม่รู้จักความโปรดปรานที่องค์จักรพรรดิทรงมีต่อมัน เป็นหัวข้อที่ชาวบ้านทุกตรอกซอกซอยหยิบยกมาพูดคุยกันอย่างออกรส ชื่อของมันยังทำให้ความเขม่นเข็นเขี้ยวระหว่าง หวังต้าเสียซื่อกับใต้เท้าจี้จิ๋วที่ดำเนินมาเป็นเวลาหลายสิบปี บรรลุถึงขั้นผู้คนในจวนทั้งสองตั้งแต่เจ้านาย ลงมาถึงบ่าวไพร่คนรับใช้ทุก2-3 วัน จะต้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันครั้งหนึ่งโดยมีสาเหตุสืบเนื่องมาจากภาพอักษรลายพู่กันไม่กี่แผ่นนั้นปีก่อนข้างหนองบึงภาพบุรุษโดดเด่นสตรีงามสะคานยืนแอบอีกชี้ชวนกันชมนกชมไม้ ไม่รู้ว่าทำให้คนอิจฉาตายไปแล้วกี่คน อย่างน้อยก็มีคุณหนูเกาคนหนึ่งที่มองอย่างซึมเศร้า น้ำตาคลอเบ้าแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรเซี่ยเฉิงอี้นรู้ทั้งรู้ว่าจินอูฉายเพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติคู่ควรที่จะเป็นภรรยามันที่สุดแต่มันกลับทำใจเรื่องเสียหน้าไม่ได้ต้องสมสารกลับหนานจิ้นไปเป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์ของมันต่อทิ้งจินอูฉายให้โดดเดี่ยวเดียวดายตรอมตมราวกับคนไร้วิญญาณจุจุ นายน้อยทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านออกจะอิจฉาริษยาอยู่บ้างเล่า มีอันใด ให้ต้องอิจฉาข้าเคยบอกเจ้าแล้ว เรื่องของความรักข้าไม่เข้าใจแต่ข้ารู้ว่าคนที่ชอบวุ่นวายกับความรัก โดยเฉพาะพวกหนุ่มสาวล้วนเป็นคนปัญญาอ่อนทั้งสิ้น แต่ในโลกนี้มีบุรุษก็ต้องมีสตรีนะ มีบุรุษกับสตรีก็เป็นเรื่องที่บุรุษกับสตรีทำกันแต่อย่าเผลอไผลปล่อยให้กลายเป็นเรื่องของความรักอย่างเด็ดขาด เรื่องที่บุรุษกับสตรีทำกันคืออะไร ก็คือเรื่องที่คนในเรือนหงซิ่วเจ้าส่วนใหญ่ทำกันนั่นแหละ อ้อถึงแล้ว รถม้าจอดลงตรงหน้าเรือนหงซิ่วเจ้าหนิงเสวี่ยกับซังซางลงจากรถแล้วเดินอ้อมเข้าทางประตูข้าง พวกมันจงใจเลือกมาตอนเช้าเพราะเรือนหงซิ่วเจ้ายังไม่มีการค้า ทว่าคิดไม่ถึงก้าวแรกที่เหยียบเข้าโถงรับรองใหญ่ บรรดาสาวงามที่ปกติยังปล่อยตัวสวมใส่เสื้อผ้าสบายๆไม่รัดลึง วันนี้กลับอยู่ในอาภรณ์หรูหราที่ใช้สวมในงานเลี้ยงสำคัญสำคัญไม่เพียงเท่านั้น ยังยืนแบ่งเป็นสองฟากคล้ายเตรียมต้อนรับมันโดยเฉพาะ รอจนเห็นพวกมันเดินเข้าประตูก็ยอบกายพร้อมเพรียงกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว่า คารวะคุณชายหนิง หนิงเสวี่ยตะลึงหันไปถามสุยจูเอ๋อที่ยืนอยู่หัวแถวว่า พี่จูเอ๋อนี่มันเรื่องอะไรกันพวกท่านคิดจะแกล้งอะไรข้าอีก สุยจูเอ๋อหลายวันมานี้ขายภาพคัดลอกแบบ ทาบได้เงินไม่น้อยนางเดินยิบเข้ามาควงแขนมันก่อนอธิบายว่า
ตอนนี้ฐานะเจ้าไม่เหมือนเดิมแล้วใครจะกล้าไปแกล้งเจ้าอีกหัวหน้าเจียนบอทราบว่าเจ้าเข้าชั้นสองได้ก็ดีใจไล่แจกซองแดงไปทั่วทุกคนในเรือนตอนนี้ทั้งกริ่งเกรงฐานะเจ้าทั้งดีใจที่เจ้าเป็นตัวนำโชคลาภมาให้ และนี่ก็เป็นการกลับมาเยือนครั้งแรกในรอบหลายเดือนพวกเราจึงย่อมต้องต้อนรับเจ้าอย่างเต็มที่สักครา แม้ว่าพอเข้าชั้นสองได้สำเร็จหนิงเสวี่ยจะยุ่งอยู่กับการฝึกฌาน แต่จากการได้ไปร่วมงานเลี้ยงหลายครั้งหลายคราทำให้มันรู้ว่าตอนนี้ ภายในฉางอานมันนับว่ามีชื่อเสียงไม่เบา เพียงแต่คิดไม่ถึงว่ากระทั่งเรือนหงซิ่วเจ้าก็ยังปฏิบัติต่อมัน อย่างมีเกียรติถึงเพียงนี้ช่วงเวลานั้นอดรู้สึกเคลิบเคลิ้มตัวเบาเหมือนนุ่นไม่ได้ ในที่สุดบรรดาสาวงามก็สลัดความเกรงเกรงไปสิ้นเตรียมจะเข้ามาลุมล้อมซักโน่นถามนี่เหมือนเคย และแล้วก็เหมือนกับทุกครั้งได้เวลาของเสี่ยวเฉา เด็กรับใช้ประจำตัวหงหน้าเจียนที่ต้องเดินปั้นหน้าเฮียนชาลงมาประกาศกฎของหัวหน้าเจียนให้ทุกคนฟัง สั่งเจอเสี่ยวเฉาก็จูงมือกันไปเดินเล่นในสวน ด้านหนิงเฉวียกับถอนใจเฮือกเดินขึ้นบันไดไปอย่างเชื่องช้าราวกับ ขาถูกถ่วงด้วยก้อนหิน หลังเลิกม่านไข่มุกขึ้นก็ค้อมตัวคารวะสตรีในห้องแล้วรีบโอดครวญว่า ข้าเข้าชั้นสองได้แล้วทำไมถึงยังถูกห้ามอีกเล่า หัวหน้าเจียนยิ้มพลางบุ้ยใบให้มันนั่งลงกล่าวว่า เจ้าเพิ่งจะอายุเท่าไรกันเชียวไฉนจึงเอาแต่คิดถึงเรื่องอย่างนั้นหนิงเฉวียตอบอย่างหงุดหงิด หัวหน้าเจียนท่านยิ่งห้ามไม่ให้ถามผู้อื่นยิ่งเพียรจะกระทำ อีกอย่างข้าอายุ18แล้ว เคยบอกไปแล้วว่าเจ้าสามารถเรียกข้าว่าน้าเจียน หัวหน้าเจียนเลื่อนถ้วยชาให้มัน ข้าไม่สนว่าฝ่าบาทจะทรงชื่นชมเจ้าเพียงไรไม่สนว่าพวกที่อยู่บนเขาจะเอ็นดูเจ้าเพียงไร ขอเพียงข้าไม่อนุญาตสำนักคณิกาทั้งหมดในฉางอัน จะไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเจ้า ท่านนะผู้ประเสริฐหนิงเฉวียกล่าวอย่างละเหี่ยใจ ที่แท้ท่านทำเช่นนี้เพราะเหตุใด หัวหน้าเจียนกล่าวตักเตือน สถานศึกษาเป็นสถานที่เช่นใดชั้นสองเป็นสถานที่เช่นใดในเมื่อเจ้าโชคดีได้เข้าไป ก็ต้องทุ่มเทจิตใจทั้งหมดไว้ที่การฝึกฌานจะมายุ่งเกี่ยวกับคนในสถานเริงรมย์อย่างพวกเราทำไมหากเกิดเรื่องไม่น่าฟังขึ้นมาจริงๆ จะไม่เสื่อมเสียเฉพาะตัวเจ้าแต่จะลามไปถึงสถานศึกษาด้วย ข้าว่าแม้แต่จอมปราชญ์ก็ไม่แยแสสนใจเรื่องพวกนี้หนิงเฉวียแย้งขึ้นคราวนี้หัวหน้าเจียนเลิกคิ้วกล่าวเสียงดุ ต่อให้จอมป่าอนุญาตก็ต้องผ่านความเห็นชอบของข้าก่อนหนิงเสวี่ยสงสัยมาตลอดว่าเพราะเหตุใดนับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบหน้าหัวหน้าเจียนผู้นี้ก็แสดงความห่วงใยมันราวกับเป็นญาติอาวุโสอีกอย่างมันมักจะรู้สึกว่า นางดูเหมือนจะมีความคุ้นเคยกับสถานศึกษาเป็นอย่างดี วันนี้พอได้ยินประโยคนี้ความสงสัยก็ยิ่งทวีคูณลังเลสักครู่ ก็ตัดสินใจเรียบเคียงถาม น้าเจียนท่านคุ้นเคยกับสถานศึกษาเป็นอย่างดีใช่หรือไม่ ถูกถามเช่นนั้นหัวหน้าเจียนก็อึ้งไปเสยกถ้วยชาขึ้นจิบตอบเบาๆว่า ข้าไม่เคยเข้าสถานศึกษา ไม่เคยเข้าสถานศึกษาก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่คุ้นเคยกับสถานศึกษาหนิงเสวี่ยกำลังจะซักต่อแต่หัวหน้าเจียนกลับชิงถามขึ้นก่อนว่า จินโม่เป็นอย่างไรบ้างยังคร่ำครึอยู่เหมือนเดิมหรือไม่จินโม่ หนิงเสวี่ยงงเป็นไก่ตาแตก หัวหน้าเจียนเห็นเช่นนั้นก็นิ่วหน้า ก็ศิษย์พี่รองของเจ้าอย่างไรเล่านี่แม้แต่ชื่อของมันเจ้าก็ยังไม่รู้อีกเหรอ ข้าไหนเลยจะกล้าเรียกออกมาตรงๆท่านก็รู้ไม่ใช่หรือว่าศิษย์พี่รองเป็นคนถือตัวเพียงใด ถือตัวหรือ หัวหน้าเจียนไม่ทราบว่าคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ ใบหน้าฉายแววหวนรำลึกกล่าวยิ้มๆว่า พอเข้าชั้นสองได้เซียวโม่ก็ชอบปั้นท่ายโสทั้งอยากไปหาตะบองซักผ้าจากที่ใดก็ไม่รู้ตั้งไว้บนศีรษะหนิงเสวี่ยกลั้นไม่อยู่ปล่อยเสียงหัวเราะดังพรืด หัวหน้าเจียนเองก็ยิ้มไปส่ายหน้าไปถามอีกว่า แล้วคนที่ชอบอ่านหนังสือคนนั้นเล่ายังสบายดีอยู่หรือไม่ คนที่ชอบอ่านหนังสือก็ยังคงอ่านหนังสืออยู่ ทุกคนล้วนยังสบายดีอยู่สินะ น้าเจียนทำไมท่านไม่ถามถึงจอมปราชญ์กับศิษย์พี่ใหญ่ เอ๊ะพวกมันกลับมากันแล้วหรือ ยัง ในเมื่อยังถามเจ้าซึ่งแม้แต่หน้าของพวกมันก็ยังไม่เคยเห็นแล้วจะมีประโยชน์อะไร แต่ข้าเชื่อว่าจอมปราชญ์กับศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าไม่ว่าจะอยู่ที่ใดล้วนต้องสุขกายสบายดี เสียงของหัวหน้าเจียนค่อยๆแผ่วเบาความคิดดูเหมือนจะล่องลอยกลับไปหาอดีต หางตาดูรื่นชื้นขึ้นเล็กน้อยหนิงเสวี่ยคล้ายจะเข้าใจอะไรได้บ้างแรกที่หัวหน้าเจียนรู้ว่า มันจะสอบเข้าเป็นศิษย์สถานศึกษาก็ใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะนางย้ายความรู้สึกที่มีต่อใครบางคนมาที่มัน แต่คนผู้นี้เป็นใครกันบนเขามีผู้ใดที่หน้าตาท่าทางคล้ายมันหรือ ศิษย์พี่รองเสี่ยวโม่หรือศิษย์พี่หกที่รูปร่างกำยำสมชายชาตรี หรือจะบอกว่าเป็นจอมปราชญ์
หลังจากมาที่ถึงเรือนน้อยของสุยจูเอ๋อหนิงเชวียก็เขียนภาพอักษรลายพู่กัน พร้อมทางประทับตราส่วนตัวให้กับแม่นางลู่เสีย และสาวงามที่ค่อนข้างสนิทสนมอีกหลายคนจนพวกนางจากไปอย่างพอใจ เมื่อเหลือกันอยู่แค่สองคนหนิงเชวียก็โยนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าเจียนกับสาวศึกษาทิ้งไปจากสมอง เดินยิ้มกริ่มเข้าหาสุยจูเอ๋อสายตาตกลง บนเนินอกขาวผ่องราวกับหิมะของนาง สุยจูเอ๋อมีสีหน้าขวยเขินนโคร้อนใจถอยหลังหนีไหลก้าวร้องห้ามเสียงสั่นพลา อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้หนิงเชวียตะลึงลานคิดในใจว่า แม้จะไม่เคยได้สืบสนมอย่างจริงจังแต่ก็เคยโอบกอดลูบคลำอยู่หลายครั้ง แต่เหตุใดวันนี้พี่จูเอ๋อจึงมีปฏิกิริยารุนแรง จนมันรู้สึกว่าตัวเองเหมือนหมาป่าราคะที่กำลังเยื้องย่างเข้าหาเหยื่อก็มิปาน และแล้วแววตามันก็เปลี่ยนประกายคิดในใจว่านี่น่าจะเป็นกลเม็ดเด็ดพราย ของสตรีในสำนักคณิกายิ่งปฏิเสธก็ยิ่งสนุกเร้าใจ ข้าคุกคามเจ้าล่าถอยถอยไปถอยมาถอยเข้ามุ้งอย่างอิงอาย จากนั้นก็ มันยิ้มกว้างขณะกล่าวตามที่เคยอ่านในจากนิยาย พี่สาวคนดีต่อให้ร้องจนคอแตกตายก็ไม่มีใครได้ยิน สุยจูเอ๋อหน้าซีดทั้งปัดป้องทั้งผลักไสเป็นพลวัน น้องชายคนดีไม่ได้จริงๆหนิงเชวียเริ่มรู้สึกผิดปกติจึงถามอย่างสงสัย ทำไมถึงไม่ได้ หัวหน้าเจียนประกาศไว้ คราวก่อนพวกเราไม่ใช่หารือกันดีแล้วหรือว่าจะแอบทำไม่ต้องไปสนใจนาง แต่เมื่อวานซือฟูของเจ้ามาค้างที่นี่ ซือฟู เหยียนเซอร์ต้าซือ สุยจูเอ๋ออธิบายด้วยความรู้สึกอับอายยิ่งแม้ข้าจะอยู่ในสำนักคณิกาแต่เรื่องปฏิบัติอาจารย์แล้วมาปฏิบัติศิษย์ ยังไม่กล้าทำหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปข้าจะมองหน้าผู้คนได้อย่างไร ภพนี้ฐานะของศิษย์อาจารย์เทียบกับบิดาบุตรชายยังสำคัญกว่า สุยจูเอ๋อคือหญิงคณิกาอันดับหนึ่ง ของเมืองฉางอ่านยามรับลูกค้าจะจู้จี้พิถีพิถันส่วนใหญ่ก็แค่ดื่มน้ำชาเล่นหมากล้อมสนทนา และทอดเสน่ห์เพื่อหาเงินลูกค้าที่สามารถรวบเรียงเคียงหมอนกับนางได้จริงๆมีอยู่เพียงแค่ไม่กี่คนแล้วอย่างนี้ไหนเลยจะไร้ยังไง ปฏิบัติทั้งอาจารย์และศิษย์ในเวลาเดียวกันได้หนิงเสวียตะลึงหลานไปก่อนตะโกนลั่นด้วยความเดือดดาล
อาจารย์ลูบคลำได้แล้วทำไมศิษย์จะลูบคลำไม่ได้หนิงเฉวียไม่ได้บ้าราคะมันก็แค่กำลังอยู่ในวัยหนุ่ม เป็นช่วงที่เลือดในกายกำลังร้อนฉาทั้งภพที่แล้วและภพนี้ยังไม่เคยได้สัมผัสสตรีมาก่อน สัมมาหาอะไรกับอย่างมีคำกล่าวที่ว่ากินอิ่มนอนอุ่นก็เริ่มคิดถึงราคะบัดนี้ใต้เตียงมันอัดแน่นไปด้วยตั๋วเงินเส้นทางการฝึกฌานก็สดใสจิตใจไม่ได้มีความกังวลใด จึงย่อมจะถวิลหาเรื่องบนเตียงขึ้นมาบ้าง ตกดึกในร้านเหล่าปีใจหนิงชวีนอนกระสับกระส่ายพลิกไปพลิกมาเพราะถูกกระหนาบด้วยความร้อนของฤดูกาลและความร้อนภายในตัว ผิดกับสังสางซึ่งเนื้อตัวเย็นมาแต่กำเนิด ฤดูคิมหันอันร้อนแรงอบอ้าวของฉางอานคือช่วงเวลาที่อุ่นสบายสำหรับนาง จึงหลับสนิทอยู่อีกฟากหนึ่งของเตียงไปนานแล้ว ไม่ทราบกำลังฝันถึงอะไรจู่ๆสังสางก็พลิกตัวงอขา ขวากระแทกเข้าที่จุดใต้ท้องน้อยของหนิงเฉวียพอดี มันสะดุ้งร้องครางอย่างเจ็บปวดจนตัวงอเป็นกุ้ง ผ่านไปสักพักเมื่อความเจ็บปวดทุเลาลง มันก็ถลึงตาใส่สังสางที่ยังหลับไม่รู้เรื่องยื่นมือไปจับเท้านางเพื่อดึงออก แต่พอสัมผัสเท้าน้อยๆของสังสางความเย็นสบายก็ถ่ายทอดมา สัมผัสนั้นดีเยี่ยมคล้ายกับน้ำแข็งรูปปลาตัวเล็กๆในจอกสุราที่งานเลี้ยง ในจวนต้าเสียซื่อเมื่อหลายวันก่อนได้กำเท้าเย็นๆในคืนที่ร้อนอบอ้าวหนิงเฉวียรู้สึกเสียดายจนไม่ยอมปล่อยทั้งยังลูบคลำเบาๆอาศัยแสงดาวที่ส่องผ่านกระดาษหน้าต่างเข้ามาสามารถเห็นเท้าเล็กๆขาวผ่องงามเหมือนดอกบัวที่ใช้หยกแกะสลักขึ้นมา คงเป็นเพราะฝ่าเท้าถูกลูบคลำจนรู้สึกจักจี้สังๆจะรู้สึกตัวตื่นขยี้ตาถามว่า นายน้อยท่านจับเท้าข้าเอาไว้ทำไม หนิงเฉวียสะดุ้งโหยงรู้สึกว่าวินาทีนั้นมันได้เปลี่ยนเป็นหนุ่มน้อย ที่กำลังถูกสาวๆใช้ตะบองซักผ้าลุมตีอยู่หน้าห้องอาบน้ำสตรี รีบอธิบายเสียงสั่น ร้อนเหลือเกินเท้าเจ้าเย็นดีจับไว้แล้วเย็นสบาย สั่งได้ยินเช่นนั้นก็ร้องอ้อขยับตัวไปทางขวาเพื่อให้หนิงเฉวียกอดเท้าตัวเองได้ถนัดขึ้น ภายในห้องกลับคืนสู่ความเงียบ ได้ยินแต่เสียงจักจั่นร้องดังมาจากถนน ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดจู่ๆหนิงเฉวียก็ถามว่า ซางซางปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วหนิง ซางซางหลับตาตอบ ข้าไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมาเมื่อไหร่แล้วแต่ท่านเคยบอกว่าตอนเก็บข้าได้ข้าเพิ่งจะเป็นเด็กทารกเช่นนั้นตอนนี้ก็น่าจะใกล้เต็ม14แล้ว14หนิงเฉวียนนึกทวนในใจจากนั้นปล่อยเท้านางกล่าวว่า นอนเถอะซางซางลืมตาถามอย่างประหลาดใจ นายน้อยท่านไม่ร้อนแล้วหรือ ข้าจะไปเอาพัด พัดจะช่วยอะไรได้ เท้าเจ้าเหม็นจนข้าทนไม่ไหว ข้าล้างเท้าทุกวันกลับเป็นเท้าของท่านนั่นแหละที่เหม็นอยู่บ้าง ไม่ต้องสนใจถึงอย่างไรข้าก็จะลุกไปเอาพัด นายน้อย ให้ข้าเอง มีเสียงขยับตัวสั่งๆลุกขึ้นแล้วคลานมานอนลงข้างๆ ใช้แขนกับขากอดหนิงชิวไว้พร้อมกับเอาหน้าซุกเข้ากับแผ่นอก แถมยังขยับตัวยุกยิกเพื่อค้นหาตำแหน่งสบายที่สุด หลังได้ที่แล้วนางสั่งน้อยที่ยังง่วงงุนก็ถามเจ้าหน่อยว่า เย็นหรือยัง ร่างนางยังผอมเล็ก ยามกายเกยขาขึ้นมาพาดเอวมันดูแล้วเหมือนต้นสือทู่บนต้นเสี่ยง แต่ถึงจะเป็นสาวน้อยอายุแค่14ความเย็นลื่นแฝงแรงดีดสะท้อน เล็กน้อยก็ยังส่งผ่านเสื้อนอนบางๆออกมาหนิงเสวียนอนลืมตาโพลงมองเพดานเห็นอยู่ว่ายกเย็นอยู่ในอ้อมกอดแต่กลับยิ่งร้อนอบอ้าวไม่มีปัญญาหลับได้ จักจั่นในซอยก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรไป จึงพากันร้องระงมไม่ยอมหลับยอมนอนเช่นกัน หมายเหตุต้นสือทู่หรือทู่สือหมายถึงต้นฝอยทองเป็นไม้จำพวกกาฝากลักษณะเป็นก้านเล็กๆเส้นสีขาวเหลืองเมล็ดใช้เป็นยาสมุนไพรได้ ต้นเสี่ยงหมายถึงต้นโอ๊กผู้แปล